สบายดีเนาะ
นั่นที่เข้าใจ
มื้อนี้น้องแพนพายายไปหาหมอเนาะ มื้อนี้เพิ่นยายเฒ่า100ปีแล้วเด้ 100ปี 100ปีเพิ่นยังย่างไปย่างมา น้องแพรที่ข้ามแม่เฒ่าขี่มอไซค์ไป เพราะว่าน้องแพรบ่กล้าขับรถใหญ่ นี่หาก็กินข้าวแล้วเนาะ นี่ยายเพิ่นก็มากินข้าวอยู่บ้านแพรมื้อนี้ เดี๋ยวสิพายายไปหาหมอกันเด้อบัดนี้ ยายเพิ่นบ่สบาย นี่น้องแพรมาฮอดคลินิกแล้วเนาะ ตอนนี้ มาฮอดคลินิกแล้ว อันนี้ก็อยู่คลินิกอยู่บ้านโพนสีเนาะ ไปเอามอไซค์มา มาจอดไว้นั่นแหละ <coughs> นี่ก็ถ้ายายตรวจอยู่คลินิกอันนี้
แล้วตอนแรกจะลงอ่านเนาะ ตอนแรกจะ
นี่กับยายนั่งท่าเนาะ ตอนนี้ ท่าตรวจ เขาเจ้ากำลังจัดยาให้คนไข้อยู่ น้องแพรกับยายนั่งท่าก่อน เดี๋ยวเจ้าจังตรวจให้เนาะ เพิ่นปวดหัว เพิ่นเมื่อย เพิ่นอีหยังเพิ่นว่า ตามภาษาผู้ อันอาการของผู้เฒ่านั่นแหละ ยายเฒ่า
ยังเปตัวนี้อาจจะว่าอันว่าฟูดเจ้าหนัง
กำลังตรวจอยู่เนาะตอนนี้ เพราะว่าอยู่อันคลินิกอื่นเขาเจ้าก็ไปการหมดเนาะ เขาเจ้าไปโรงพยาบาลหมด แต่ว่าแม่มาคลินิกอันนี้
ถ้าบ่รู้ว่าหาซื้อบ่คักบ่แน่
เบิ่งว่าเขาเจ้าว่าอาการเป็นหยังเนาะ ร้านขายยา นั่งท่าอยู่ นี่ยาที่ไปหาหมอมาเนาะ เขาเจ้าให้สี่อย่างหลังอาหาร เขาเจ้าว่าตั้งสูงขึ้นเนาะ ตั้งสูงขึ้นเนาะ ยายตั้งสูงขึ้น ได้ยามาสี่อย่างกินหลังอาหาร เดี๋ยวสิจัดยาให้ยายกินเนี่ย